สวัสดีครับรีวิว by กิติ ยินดีต้อนรับสู่จังหวัดอุทัยธานี ปราสาททองคำวัดท่าสุง ที่เหลือสับคล้ายกว่าอ่านไม่ทันครับ <laughs> อ่ะให้ดูต่อครับ กรุงเทพนะสองร้อยสิบกิโลเดินมะกอกสี่กิโลพยุหคีรีครับเลี้ยวขวาข้างหน้าครับหนึ่งกิโลครับ ถนนเส้นนี้คือถนนหมายเลขสี่สี่สี่ อ๋อไม่ใช่ฮะโทษที <laughs> ถนนสายเอเชียครับนะ สายเอเชียเห็นป้ายไหมครับเห็นป้ายไหมครับนี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปสายเอ่อป้ายนี้หน่อยเลี้ยวขวานี่คือพยุหคีรีนะครับเนินมะกอกก็เลี้ยวซ้ายนะครับ นี่ ตรงนี้ก็คือพยุหคีรีครับ ติดไฟแดงอยู่ครับโอ้ยหลังสิบล้อแน่ เนินมะกอกเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาพยุหคีรีโอ้โหไฟแดงยาวเลยครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscriber ให้ช่องรีวิวด้วยครับรีวิว by กิติรีวิวถนนทุกที่รีวิวถนนทั่วไทย channel ของกิติยังไม่มีคนติดตามครบ หนึ่งพัน Subscriber เลยครับช่วยกดหน่อยครับรัวๆหน่อยสงสารครับ ขับรถตั้งปีตั้งชาติครับ โอ้ดูดูดูให้ดูสภาพก่อนสภาพสภาพนะพยุหคีรีครับ เข้านั้นนะ อ่ามาสี่แยกใหญ่นี่ขายพวงมาลัยเนาะอ่า นั่น ยังไงดี ยังไงดีติดไฟแดงด่านจัง ดูก็ทุกกวางก่อนนะท่านผู้ชมดูดิดูดิดูดิมากวางอ่ะ โอ้โหป้ายทะเบียนรถยนต์นะครับมาจากน่านนะฮะ แต่ว่าไม่รู้มาจากไหนแหละทะเบียนใครก็อยู่ตรงไหนจังหวัดไหนก็ได้หมด แต่รู้ว่าโอ้โหฟางอัดแท่งอัดก้อน นะมีค่านะถ้าไปเล่นไปเอาไปเพาะนู่นเพาะนี่ได้ฟาง เดี๋ยวรีวิวถนนให้ดูนะครับ เดี๋ยวก็ก้าวขวาหน่อยนะครับอ่ะ ไปรุ่น ถนนเส้นนี้สายเอเชียเริ่มต้นจากพยุหคีรีครับ สองร้อย เต็มเต็มไปกรุงเทพชัยนาทสามสามกรุงเทพสองร้อยสิบกิโล ชัยนาทก็ไปทางนี้ครับกิโลเมตรที่สามหนึ่งสาม นะเข้ากรุงเทพนะขาเข้ากรุงเทพให้ดูสภาพถนนสายเอเชีย <laughs> รถเยอะครับสายหลักของประเทศไทยเหมือนกันครับอีกสายหนึ่งนะ สายเอเชีย ก็เหมือนสายหลักล่องใต้สายเพชรเกษมสายหลักเข้าอีสานมิตรภาพเหมือนกันเลยครับแต่ว่าตรงนี้ดีกว่า ถนนกว้างขวางกว่า หัวใจ นะ ใหญ่กว่าอ่า แม่ศรีสะอา ของฝากข้าวแกง นะ ป้ายอีกแล้วครับป้ายอีกแล้วป้ายหน้าครับก็เขียนว่า ยินดีต้อนรับสู่ อุทัยธานี เมืองพระ ชนกจักรีครับนี่ฮะป้ายเบลเลอร์เลยครับนี่ นี่ เจ๋งเลยครับ ถ่ายรูปไปแล้วแจ็คหนึ่งเมื่อกี้ <laughs> ถ่ายกระดาษกระดาษรถวิ่งเนี่ยมันรู้ชัดไหมครับเนี่ย ถนนนะครับสภาพสภาพ ขาข้างเทพครับมีกี่เลนฮะหนึ่งสองสาม พร้อมกับเลนอีกเลนหนึ่งเลนนู่นเลนสุดเลยครับสี่เลนนะฮะ เลนที่สี่น่าจะไว้รถมอเตอร์อ่ามอเตอร์ไซค์แต่ว่าใหญ่นะกว้าง โอ้โห อุทัยธานีชิดซ้ายครับ ชัยนาทสิงห์บุรีกรุงเทพตรงไปนะครับป้ายบอกอย่างนั้นครับ ต้องเชื่อดิครับไม่เชื่อก็ไปหลงกันดิ <laughs> สภาพถนนครับ ให้ดูสภาพครับตอนนี้กี่โมงอ่ะ สายเอเชียนะครับสายเอเชียนะครับที่เห็นนะตอนนี้สามโมงสี่โมงแล้วครับ สี่โมง โอ้โหนี่ถ้าทำดอกไม้ปลูกดอกไม้แบบนี้มันจะเจ๋งเลยอะ ทำเนินปลูกดอกไม้ต้นใหญ่อยู่ข้างๆโอ้ยสวย เนี่ย ความเจริญของบ้านเรานะเมืองไทย เมืองไทยช่างน่าอยู่ดินดีสมดินดีสีอ้าว ผิดเหรอ <laughs> Mountain Farm ครับนี่อยู่ซ้ายมือครับ Mountain Farm ก็มีของฝากด้วยจ่าวิรัตชิดซ้ายครับนะจ่าวิรัตนี่ขายนะปลาร้าครับปลาจ่าวิรัต <laughs> ส่งออกต่างประเทศนะก็บอกว่างั้นนะ อ่ะ เมืองไทยก็อย่างเงี้ยครับใครใกล้ค้าค้าใครใกล้ขายขาย ใครอยากขายวัววัวขายวัวใครอยากขายม้าค้าม้าค้าขายขายกันไปเลยครับ ใครขายยาบ้าติดคุกครับนะตำรวจจับ <laughs> กิตติครับรีวิวบายกิตติรีวิวถนนสภาพดีก็รีวิวครับ สภาพไม่ดียิ่งรีวิวใหญ่ครับจะได้เห็นสภาพถนนคนไหนไม่เคยมาเหนือนี่เส้น สายเอเชียครับแต่เมื่อกี้เริ่มต้นคลิปนั่นก็คือจากพยุหคีรีนะครับ อ่า ใครต้องการสร้อยใครต้องการพระแบบอัดกันมาแบบเป็นโหลๆครับอ่าเยอะนะเอามาที่นี่ได้พยุหคีรีครับ แหล่งรอ อ่าโรงงานเยอะ หล่อพระหลอมพระอ่าทำเป็นเบ้าๆเลยครับ แล้วก็ซื้อเสร็จแล้วก็ไปปลุกเสกเอาเองครับ กรุงเทพสองศูนย์สองมโนรมเลี้ยวขวาข้างหน้าสิบสองกิโลครับนะ อำเภอมโนรมอยู่ในจังหวัด ชัยนาทครับสิงห์บุรีตำบล อำเภอบางปะอินตรงไปข้างหน้าอีกครับท่านพี่น้อง อ้าวลืมเติมน้ำมันปั๊มพีที ก้าวนี้ได้ครับขอโทษทีนี่ แล้วแต่ติดไฟแดงก็ไม่ต้องติดนะครับนะเลนคู่ขนานแบบไม่มี อ่า เนินเนินกั้นตีเส้นไว้ให้รู้ ระมัดระวังตอนนี้สู่จังหวัด ชัยนาทชัยนาท เขตข้ามฝั่งฮะแต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปในเมืองนะครับเดี๋ยวเข้าใจผิดครับ ฮัลโหล ครับ
ล้านหกแสนเก้าหมื่น
ล้านหกแสนเก้าหมื่นหลังเมื่อกี้เมื่อวานนะ
ใช่เพราะว่าผมขายเขาไปล้านหกแสน เต็มเต็มเลยไงบ้านหลังนี้มันได้ราคาหน่อย
เออ ล้านหกแสนเก้าหมื่น
ไม่งั้น ครับหนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่นบาท
เออเห็นคนดูเยอะแล้วเนี่ย ติ๊กต็อก คนดูหลายหมื่นแล้ว
ครับครับเดี๋ยวมันมีปัญหาไงเดี๋ยวเขาจะว่าเราได้
เออเออ เออโอเคโอเคโอเค ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ โอเคนะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะโอ้โห ข้างทางครับไหลทางฮะทำนาครับ ทำนา หนูควาย อ่าก็เขียนอย่างนั้นนะครับท่านท่านผู้ชม <laughs> ข้างๆก็เขียนว่าหนูแล้วก็ควาย สรุปว่าหนูเขาก็ขายหนูครับแล้วก็อีกตำรูปควายก็น่าจะเป็นอ่า อ่า
ขายกระจับ
กระจับครับท่านผู้ชม <laughs> โอ้กระจับกินได้นะครับกระจับคล้ายๆของควายกับกระจับ <laughs> งัว กินกระจับ ตอนนี้ก็ก่อสร้างฮะปรับปรุงเส้นทางก็ให้ใช้ทางเบี่ยงมา เวียงมาข้างๆก็ช่วงสั้นๆนะตรงนี้เป็นสะพานนะ นี่ฮะทำสะพานอยู่ นะก็สายเอเชียครับโอ้ฝั่งละสามเลนนะบอกให้ สี่เลนสี่เลน เนี่ยสี่เลน นี่กำลังขยายพื้นที่ฮะโอ้โห อย่างว่าครับผลงานลุงตู่ นะ ลุงตู่ตู่ตู่ เรียกเรียกว่าบิ๊กตู่นะครับ ไม่ใช่บักตู่นะครับบิ๊กตู่ <laughs> บิ๊กตู่ก็อีกคนนึงเป็นนายกบักตู่ก็อีกคนครับ อ่าอย่าเข้าใจผิดนะครับ โนนาควายเออเขียนขายโฆษณาข้างๆ <laughs> โอเคครับ เราไปต่อครับ ถนนสายเอเชียขาข้ามเทพ ตอนนี้เลยพยุหคีรีมาแล้วนะครับ เก้าเกตชัยนาทแล้ว พยุหคีรีนี่อยู่นครสวรรค์นะครับ ปั๊มปตทข้างหน้า นะ โอเคเดี๋ยวเราก็ปั๊มปตทดีกว่าครับจบคลิปก่อนนะครับ นะ สายเอเชียอ้าวเบี่ยงเลยแล้วแสดงว่าทำอีกแล้วครับนี่แต่นี้โอ้โหพัฒนาดีฮะเดี๋ยวนี้ทำให้ถนนสบายสะดวกสบายถนนสายเอเชียเนี่ยเดี๋ยวจะลงใต้สายแบบนี้ได้นะขี่นุ่มเลยอ่ะ นี่ เป็นไงครับเป็นไงครับ ครับผมเดี๋ยวเราครับก้าวปั๊มปตทกิโลเมตรที่หนึ่งสี่หนึ่งสี่ห้านะครับหนึ่งสี่ห้าฝั่งขาวข้างเทพนะผมจบคลิปตรงนี้แล้วกันกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ